อันนี้เป็นคลิปตามคำขอนะคะ มีผู้ชมขอมาอยากให้พาไปดูร้านขายปลาวิร้าน <laughs> มีพูดผิด เราก็จะพาไปตามหาร้านขายปลากันนะคะ เห็นลิบๆและ ที่เห็นมีผักมาขายวางรวมนี่คือร้านตรงที่เป็นจุดประจำตรงส่วนที่เป็นตลาดหลักเนี่ยมันเต็มแล้ว อันนี้ก็คือขายล้นเลยลงมา ส่วนปลาเนี่ยเขาจะไม่ให้ขายรวมอยู่แล้ว ต้องขายออกไปต่างหากเลย เพราะว่าคนที่ กิน มังสวิรัติเขาจะ ไม่อยาก ซื้อผักที่อยู่ใกล้ๆร้านขาย เนื้อสัตว์นะคะ ก็จะมีปลาหลายชนิดปลาอะไรบ้าง ไม่หญิงไม่รู้หรอก แต่ที่จับได้ที่เห็นได้เลยนะก็คือ น่าจะเป็นปลายี่สก ปลาสวาย นี่จะเยอะหน่อย อันนี้ก็เป็นแบบบ่อใส่ปลา ปลาก็หงายท้องหมดแล้วนะ ไม่รู้จะมาใส่ทำไม
สวายทั้งนั้น ปลายี่สก
อันนี้เราจะเดินชมไปก่อนนะคะ ยังไม่ปักหลักดูร้านใดร้านหนึ่ง ไม่กินจากพระคุณ คนถ่ายไม่กินปลา พ่อค้าขายปลานี่ก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ สังเกตว่ามีร้านผู้หญิงอยู่ แทบจะครึ่งหนึ่งเลย ผู้ชายครึ่งผู้หญิงครึ่ง ทีนี้เราจะปักหลักอยู่ร้านนี้นะคะ พ่อค้ากำลังชั่งปลา ใช้ตาชั่งแบบมือถือ เราจะตัดครีบก่อน มีดที่เขาใช้เรียกว่าชิโรฮีนะคะ ทุกร้านเขาจะใช้มีดแบบนี้ ดูเขาใช้มีดนะคะ ถนัดใครถนัดมัน ลูกค้าบอกว่าเอาตาออกด้วย เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอาใส่ถุง จะใช้เป็นถุงสีดำนะคะ เพราะเขาไม่ต้องการให้รู้ว่าซื้ออะไรมา